ผู้ฟังเอ๋ย ฮีต12คนรุ่นเก่าเพิ่นบอกไว้ให้เฮาได้ประพฤติตาม ศาสนาคำสอนเจ้าองค์สัมมาวางไว้ที่ วินัยธรรมมีเพิ่นบอกไว้แทนพระเจ้าศาสดา พระธรรมมีล้นฟ้าเป็นธรรมเอกแทนองค์ ได้ใจศีลถือธรรมนั่นละแทนพระองค์เจ้า คันมีคนมาเว้าว่าสูญเสียอย่าไปเชื่อ วินัยธรรมมีโจโกมันสิสูญสิ้นแม่นจั่งใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถระเถระ พระภิกษุสามเณรทุกๆรูปทุกๆองค์
ลา
กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านที่มาร่วมงานบุญในพระเวทในครั้งนี้เนาะค่ะ
มื้อนี้พวกดิฉัน โดยการนำของพระเดชพระคุณท่าน พระครูปัญญากิติโชติเจ้าอาวาสวัดร่องริว พ่อหลวงทองพูนแก้วนิล ผู้ใหญ่บ้านหมู่12คณะกรรมการหมู่บ้าน พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้อง บ้านร่องริวทุกๆท่าน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมา พวกดิฉัน คณะสรพันธ์ขวัญใจบ้านร่องริว ขอเป็นตัวแทนกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน หากผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องประการใด กราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย
พวกดิฉัน คณะสรพันธ์ขวัญใจบ้านร่องริว โดยการนำของแม่หลวงสมัยเสนาดี มื้อนี้พวกดิฉันได้นำกลอนสารพันมาร้องนำกันอยู่ห้ากลอน กลอนที่หนึ่งกลอนบูชาดอกไม้ กลอนที่สองกลอนบูชาครู กลอนที่สามกลอนเทิดไทยองค์ราชันในหลวงรัชกาลที่10กลอนที่สี่กลอนประวัติเรื่องราวพระเวสสันดร กลอนที่ห้ากลอนถามข่าว ฝึกสอนคำร้องและทำนอง โดยท่านพระอาจารย์พระครูปัญญากิตติโชติ เจ้าอาวาสวัดร่องริว เจ้าคณะรองเจ้าคณะตำบลเวียงเขต2บัดนี้ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มา
ลา ดวงดอกไม้
มา
ลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมผู้ชักนำบำเพ็ญมา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ
รอกันนะคะ
ขอบุญอันส่วนนี้
ตามหลังยากตามหลังยาก
ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมีแก่ข้าเถิด จงเกิดมีแก่ข้าเถิด
นะโมน้อมนมัสการ จิตชื่นบานต่อภควา
เลิศล้ำในโลกา พระสัทธา ครูผู้สอน ข้าขอ ประนมน้อมศิ
ระเกล้าบังคมทูล สัมพุทธกรุณยาภาคนานนิรันดร น้อมเสียนลงกราบทูลธรรมคุณที่บวร พระธรรมที่สั่งสอนประนบกรผู้ประการ ถวายหมู่พระสงฆ์อริยวงศ์ผู้ชำนาญ พระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญนมัสการทุกองค์ไป พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สันติวงศ์ศรีวิไล ประชุมที่ดวงใจ ระลึกไว้ทุกเวลา ปวงข้า จะแสดงแถลงกลอนสารพัน อินทาวิเชียรชาญจุลการอันตราย อุปสรรคที่ให้ร้ายสิ่งจันไรอย่าแผ่วพาน ปัญญาให้เชี่ยวชาญคุณอาจารย์ที่สั่งสอน ว่ากลอนอย่าได้ลงมาดำรงในปัญญา นิมนต์พระพุทธา พระสัทธามาดำรง ถวายทุกพระองค์จงเสด็จอย่านานเทิน ถวายทุกพระองค์จง เสด็จอย่านานเทิน พวกเราเหล่าพระสงฆ์ นิกร ถวายพระพรในหลวงของไท ย พระเจ้าอยู่หัว ร.10 องค์ใหม่ พี่น้องทั่วไทยดีใจได้ชื่นชม วันอาทิตย์ที่ 8 มีนา พวกเรามาน้อมถวายกราบก้ม เป็นมิ่งขวัญชาวไทยพระบรม เสวยสุขสมขึ้นแทนพระบิดร ชาวไทยชื่นชมยินดี เป็นมิ่งศรีหายความเดือดร้อน บรรเทาทุกข์บำรุงสุขราษฎร น้ำท่วมอาวรณ์ท่านก็ทรงดูแล เหนือใต้ถิ่นอีสาน แห้งกันดารท่านได้ทรงเผื่อแผ่ ตะวันตกออกกลางที่ย่ำแย่ ให้องคมนตรีช่วยแก้กำลังใจ พระองค์เห็นความเดือดร้อน อาณาธรและทรงห่วงใย ประชาชนพี่น้องชาวไทย 70 กว่าล้านสนใจ ให้ความเมตตา ท่านทรงตั้งปณิธาน จะสืบสานเดินตามรอยพ่อทำมา ผลิตผลนั่นคือข้าวกล้า เปรียบเสมือนพฤกษาหล่นมาไม่ห่างไกล ประเทศไทยจะไม่สิ้นคนดี มาคราวนี้ยิ่งทวีความสดใส มีในหลวงของเราพระ องค์ใหม่ ยิ่งรัฐบาลไทยจะช่วยให้เราหายจน จงหมั่นทำความดีเอาไว้ ทำความดีด้วยใจจิตอาสาทุกคน สิ่งตามมาจะพาใจให้สุขล้น ส่งผลความดีแล้วสุขีทั่วกัน มีพระราชดำริให้จิตอาสา หน่วยอรินทราชเข้ามาช่วยประชาชนออกจากห้าง ที่ห้างเทอร์มินอล 21เป็นตาสงสารหลายหน่วยงานร่วมกัน มีผู้บาดเจ็บล้มตายมากหลาย ช่วยประชาชนมากมายออกมาอย่างปลอดภัย ด้วยพระองค์ท่านทรงห่วงใย ขอบพระคุณน้ำใจที่คนไทยไม่ทิ้งกัน โครงการท่านมีมากหลาย สุดจะบรรยายอยู่ทุกที่ถิ่นสถาน พี่น้องไทยขอเทิดไทยพระผู้บาน ทรงสุขเกษมสำราญชั่วกาลนิรันดร พี่น้องไทยรวมใจทั้งชาติ ขออภิวาทน้อมถวายพระพร พระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ ทรงหายร้อนร่มเย็นเป็นร่มโพชื่นบาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ที่ข้ายุเกินพระชนยิ่งยืนนาน เฉลิมฉลองพระเกียรติก้องตระการ พระเกษมสำราญ ชั่วกาลนานด้วยเถิด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสรภัญญะ คณะขวัญใจบ้านร่องริว น้อมถวายพระพร บัดนี้จะ ได้กล่าว ประวัติเรื่องราวองค์พระเวสสันดร ในสมัยแต่ครั้งก่อน องค์พระเวสสันดรอยู่เมืองกับนางมัทสี กับลูกน้อยกันหาชาลี อยู่กันอย่างสุขีท่านมีแต่ให้ทาน อยู่ต่อมาไม่ช้าไม่นาน องค์พระเวสได้ทานช้างคู่บ้านคู่เมือง ต่อมาฝนฟ้าไม่ตก พวกชาวบ้านจึงยกเอาเรื่องขึ้นกราบทูล พระบิดาก็เลยว่าวุ่น ในพระทัยเครื่องคุณเลยเนรเทศพระเวสจากเมืองศรีพี จะกล่าวถึงพระนางผุสดี ขอให้กันหาชาลี อยู่กับย่าในวัง หลานทั้งสองนั้นก็ไม่ฟัง น้ำตาเจ้ารินหลัง ขอติดตามพระบิดา นางมัทสีเอื้อนเอ่ยว่าจา โอ้ท่านปู่ท่านย่าลูกจะได้จากไป เข้าป่าดงและก็พงไพร ข้ามภูเขาน้อยใหญ่ เหนือหรือใต้ก็ต้องจร จะกล่าวองค์พระเวสสันดร ท่านอย่าได้อาวรณ์ลูกกันหาชาลี ขอให้ท่านสุขเกษมเปรมปรี หากบุญลูกหลานยังมี คงจะได้กลับวัง บัดนี้มาสีร้องสั่ง เดินหันหน้าหันหลัง น้ำพระเนตรไหลนอง ให้อยู่ดีนะเวียงวังทอง อย่าได้มองมนเศร้า เมื่อตัวเราจากไป ตั้งแต่นี้มาสีต้องไกล แสนสุดจะอาลัย ที่เคยอยู่เคยนอน ปู่ย่าจ๋า ลูกขอลาก่อน ท่านอย่าได้อาวรณ์ก่อนจากจรขอกราบลา เอ พระคุณปู่ล้นฟ้า มหาสมุทร พระคุณย่าสูงสุด ไม่เสื่อมสูญ มัดสีพร้อมกับลูกไม่มี บุญ ลูกจะขอเธอทูลร่มโพ ทอง โอ้มัดสีมีกรรมจำต้องจากถึงลูกรักหลานน้อย เสน่หา เป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ ติดตามมา วาสนามัตสีนี้ มีน้อย จัง ลา ก่อนเด้ เวียงวังปู่ย่าเอ๋ยลูกลาแล้ว รุ่งอรุณองค์พระเวสสันดร พาลูกเมียจากจรหอปราสาทราชวัง พระบิดาให้รถม้ามานั่งพอมาถึงกลางทางเลยทานรถม้าให้พระ โปรดติดตามตอนสองยังมีตอนพระนางมัทรีตามหาลูกไม่เจอ ผิดพลาดไปขออภัยแน่เด้อถ้าถูกใจแล้ว ให้ช่วยเชียร์พวกฉันที ถ้าถูกใจแล้ว ให้ช่วยเชียร์พวกฉันที ขอบคุณค่ะ
เป็นจังใด น้อผู้บ่าว ลืมผู้สาวแล้วบ่นอแฟน ถามข่าว
มีทั่วแดน ยิ้มเป็นแวนอาหารประจำปี จำได้ แน่บ่นอสรพันบ้านรองริ้วน้องใหม่ ปรบมือต้อนรับได้ไหม ถ้าหัวใจ ยังคิดถึงกัน อ่อนซอนสรพัน วัดร่องริ้วนั้นท่านจังแม่นดี พระครูปัญญากิติโชติเท่านี้ ส่งเสริมดีขอไว้กราบกราน ส่งเสริมของดีแต่เก่า เยาวชนเฮาอนุรักษ์รวมกัน เสียงร้องเว้าวอนสรพัน ถือเป็นตำนานคู่เรียงเสียงแคนแตร แล่นแตรเสียงแคนคำของดังโตตีตองโป่งลางคำจุน ทำบุญเดือน12ตามฮีตามครองตามกาลสมัย ถือศีลกินทานกันไป ฝ่ายผูกใจผูกเสี่ยวรักษา อิ่มสวยรวยน้ำใจ ยกมือกราบไหว้ชาวไทยให้รักษา เกี่ยวพญาทอผ้าไหมแพรวา ภูมิปัญญามีมาช้านานอี สานทั่วรายธรรม หมอร้องหมอลำตุ่มตำกลองยาว บ้านเฮาฝนเทมา ท่วมทงนาทั้งฟ้าทั้งฝน ตายแท้หมู่เฮาคนจน เกิดเป็นคนก็สร้างมาทุกข์แท้นอ เป็นนี้ก็จนว่าป่วย ทั้งหนี้ค่าหวยรายวันมาจอ ย้อนจนอยากรวยนี่นอ โอ้ยอุกแท้นอรอวันช้ำสวงห่วง ลูกหลานสิเป็นจังใด สังคมเมืองไทยไปทุนนิยม ชมรมมักพวกเขา กินเหล้าเมากวนเมืองดาดดื่น ชอบลอยกินแฟนคนอื่น นอนสะอื้นให้เศร้าสวงโศกลาย ข่าวคราวการเมืองเศร้าก่อน เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องชาวไทย โรคโควิด-19 ก็แพร่หลาย จะออกไปไหนก็ให้ป้องกันเด้อเอา ผ้าปิดใบหน้าป้องกัน แล้วหันมาฟังเสียงสรพัน บ้านร่องริวสรพัน สืบตำนานจากดินสู่ดาว แรงเชียร์จากผู้บ่าว เติมใจสาวสรพันสู้งาน ฝากเสียงเป็นคำร้อง ส่งทำนองให้ก้องฟ้าจักรวาล ให้ถูกหวย รวยลอยล้านพันล้าน หอดกรรมการ โบกมือลาแฟนแฟน ขอให้โชคดีทุกคนนะคะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านที่มาร่วมงานบุญผะเหวดในมื้อนี้จ้ะ